เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอจากแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ สวยสดงดงามทำยังไง ไปดู อันดับแรกสำหรับคนที่มีจอคอมพิวเตอร์เพียงจอเดียวสามารถคลิกขวาไปดูที่มุมมอง แล้วจะเห็นแสดงไอคอนเดสก์ท็อปให้ติ๊กออก ทีนี้หน้าจอเราก็จะดูclean ดูสะอาดตาใช่ไหม ส่วนถ้าเราอยากได้ไอคอนคืนมาเราก็แค่คลิกขวาเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่มุมมองมันจะมีแสดงไอคอนก็ติ๊กคืนมาเหมือนเดิม นี่มาดูการตกแต่งด้วย UI กันครับ ให้เข้าไปที่ Microsoft Store แล้วพิมพ์หาคำว่า Seelen UI ครับ มันจะขึ้นมาเป็นอันแรกเลย ให้เรากด Get เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นก็รอมันโหลดสักครู่ครับ เราก็จะได้หน้าต่าง UI ขึ้นมา ซึ่งก็มีลูกเล่นของ UI ที่สามารถเข้าไปปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ ได้ก็ลองศึกษากันดู ไม่ว่าจะเป็นธีม ไม่ว่าจะเป็น wallpaper หรือไม่ว่าจะเป็นไอคอน อยากได้แบบไหนก็ลองปรับปรับกันดูครับ ถ้าใครไม่อยากใช้ wallpaper จากการโหลด แต่อยากใช้ wallpaper เคลื่อนไหวอย่างนี้ก็ Wallpaper Engine ครับ ใน Steam มีบางช่วงที่ Seelen UI มันทับกันกับ Wallpaper Engine ให้กด Restart ที่ Seelen UI ครับ มันก็จะกลับมาเป็นปกติแล้ว เพียงเท่านี้หน้าจอคุณก็จะติด glam ครับ ดูสวยงาม ดูมีระเบียบเรียบร้อยอะไรเงี้ย มันสามารถนำไปปรับแต่งคู่กันกับ Rainmatter ก็ได้ครับ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงกดใจกดติดตามแล้วเซฟคลิปไว้ดู เพื่อที่จะเอาไปปรับใช้แล้วกัน หรือถ้าใครมี Wallpaper Engine แล้วอยากให้ทำ Wallpaper Engine ที่ผม pick up มาเลือกใช้ก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ วันนี้ไปละ อย่าลืมติดตามล่ะ บาย